เย้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Sunny B Channel คลิปนี้เราจะพูดถึงเกม Harvest Moon The Winds of Anthos กันนะคะ เอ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  ก่อนจะไปรับชมนั้น อย่าลืมช่วยกันกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Sunny ด้วยนะคะ <laughs> เอาล่ะ เรื่องที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ก็คือระบบปลูกผักของเกมนี้เนี่ยจะแปลกกว่าเกมอื่นนิดนึงตรงที่ผักจะเปลี่ยนแปลงไปตามพื้นที่ในการเพาะปลูก ซึ่งซันนี่ได้แบ่งพื้นที่ไว้สองพื้นที่หลักๆ คือพื้นที่เมืองและพื้นที่พิเศษตามภาพนี้เลย พื้นที่เมืองเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งคือรูปดอกซากุระแทนฤดูใบไม้ผลิ เราสามารถปลูกได้ใน l a n c h e n b u l y Village เลยนะคะ วาร์ปอันนี้เลยนะ วาร์ปมาเลย วิ่งตรงมา อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นรูปพระอาทิตย์ จะแทนฤดูร้อน ปลูกได้ที่เมืองลิลิคาร่าวิลเลจ วาร์ปมาที่เกรสเพรียตรงนี้นะคะ วาร์ปมาเลย ก็วิ่งตรงแนวมาเลยจะเจอเลยนะคะ กับฟาร์มของเมืองลิลิคาร่านั่นเอง ต่อไปสัญลักษณ์ที่สามคือรูปใบเมเปิลนะคะ แทนฤดูใบไม้ร่วง ปลูกได้ที่เฮิร์บเบิร์กวิลเลจ ให้เราวาร์ปมาที่ Music Square อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากซันนี่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเกิดใครแบบว่า เอ้ยคุณซันนี่อ่านผิดก็อย่าลืมทักมานะคะนี่ หลังจากวาร์ปมาแล้วก็ให้เราตรงแนวมาเลย หันหน้าตรงแนววิ่งออกเมืองมาค่ะ ข้ามสะพานเสร็จปุ๊บอะเราก็จะมาเจอพื้นที่ที่ปลูกของเมืองเฮอร์เบิร์กอยู่ตรงนี้เลยนะ โอเค สัญลักษณ์ที่สี่นะคะ จะเป็นรูปเกล็ดหิมะ แทนฤดูหนาวจะปลูกได้ที่เมืองซิมาเกรสวิลเลจให้เราวาร์ปมาที่ซิมาเกรสวิลเลจตรงนี้เลย หันหน้าพุ่งตรงไปเลย พุ่งตรงมาแล้วอยู่ข้างบนนี้เลย ขึ้นเนินมานิดเดียวเองก็จะเจอเลยนะ แล้วก็ไอ้เจ้าบ่อน้ำพุร้อนตรงนี้นะคะ มันจะเหมือนบ่อน้ำพุร้อนของเกม Harvest Moon ปกติเลย คือเราสามารถลงไปแช่แล้วก็ได้ stamina คืนด้วยนะคะ เอาล่ะ พูดถึงเรื่องพื้นที่เมืองกันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปพูดถึงเรื่องพื้นที่พิเศษ พื้นที่พิเศษเนี่ยแบ่งออกเป็นสามแบบ แบบที่หนึ่งก็คือรูปภูเขาไฟ เราจะสามารถปลูกได้ในโซนภูเขาไฟนะคะซันนี่เรียกมันว่า Volcano Farm แล้วกันนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะวาร์ปไปเนี่ย ให้เราวาร์ปไปที่ Lava Hot Spring อะค่ะ วาร์ปไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ตรงหน้าเราเลยค่ะ แบบนี้นะเนี่ย โอ้โห มาถึงวาร์ปเสร็จปุ๊บเจอเลย ต่อไปเนี่ยจะเป็นรูปภูเขาน้ำไหล ซันนี่เรียกมันว่าพื้นที่ฟาร์มโอเอซิสแล้วค่ะนะคะ มันจะอยู่ใกล้ตรงวาร์ปของโอเอซิสเลย ให้เราวาร์ปมาวาร์ปโอเอซิสเลยค่ะ ม้วนหน้าหันไปเราก็จะเจอเลย ตรงนี้เลยนะคะ เอาล่ะ ต่อไปเป็น รูปสุดท้ายก็คือรูปใบไม้ธรรมดาเลย เราสามารถปลูกได้ข้างนอก นอกพื้นที่ฟาร์มนอกเหนือที่ซันนี่อธิบายมาทั้งหมด หก พื้นที่อะค่ะซันนี่เรียกมันว่า flatland แล้วกันนะคะ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็จะมีคนถามซันนี่ว่า เออ พี่แล้วแต่ว่าหนูเปิดเกมมาเนี่ย หนูจะหาเมล็ดผักยังไง ถ้ามันไม่มีขายในในร้าน เราจะสามารถหาเมล็ดผักเริ่มต้นได้จากน้องภูตนะคะ น้องภูตเนี่ยมีทั้งหมด สอง ชนิดก็คือน้องภูตธรรมดานะคะ จะเป็นตัวสีแดงแบบนี้ ส่วนน้องภูตแบบที่สองคือน้องภูต แบบแรกก็คือสีม่วงเงี้ย เวลาเราเข้าใกล้น้องจะอย่างงี้ปิ้งแบบนี้ก็คือน้องอ่ะก็จะวิ่งหนีเรานะคะ ถ้าเราต้องย่องเข้าไปแต่ซันนี่ให้ trick เลยนะคะ จริงๆไม่ต้องย่องเข้าไปก็ได้ค่ะ วิ่งเข้าไปแล้วก็รีบกดคุยก็จะได้เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ ถ้าเกิดผิดพลาดประการไหนซันนี่ก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมมาเป็นกองพันกุ๊กไก่กันนะ รายละเอียดอยู่ใต้ลิงก์ description ข้างล่างนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย